สวัสดีค่ะ นิตตี้ ช่องจิตสัมผัสค่ะ คลิปนี้จะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมบารมี ตามแนวทางของหลวงปู่ดู ที่พี่นิตตี้ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ให้ได้ทำงานตรงนี้ค่ะ เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ที่ได้คุ้มครองให้แม่เนี่ยหายจากอาการเจ็บป่วยที่แบบว่าป่วยมานานนับเป็นสิบ สิบ สิบปีแบบนี้ค่ะ ทำให้แบบว่าเรามองมองเห็นหนทางที่จะเดินไปต่อได้ แล้วก็ให้แม่เนี่ยสวดมนต์ได้ ได้มีพลังในการที่จะปฏิบัติ แล้วก็เป็นการสร้างบุญบารมีของแม่ต่อไปในภพชาติต่อไปด้วยค่ะ ก็เท้าความนิดนึงว่าในส่วนของคุณแม่เนี่ย ท่านก็จะมีอาการป่วยเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ แล้วก็แบตเตอรี่หัวใจอ่อน คุณหมอก็แนะนำให้ผ่าตัด แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ผ่าตัดค่ะ ก็รักษาโดยวิธีการทานยา แล้วก็เวลาที่มันพลังมันอ่อนเนี่ย ก็เข้าไปแอดมิทที่โรงพยาบาลบ้าง เข้า ไอ ซี ยู บ้างแบบเนี้ยค่ะ ในช่วงนั้นนะ นานๆนานๆเข้าเนี่ย เส้นเลือดที่มันตีบค่ะ มันก็ส่งผลถึงเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ทำให้ลิ้น ลิ้นเนี่ยแข็งไปเลย แล้วก็กับสมองเนี่ยไม่ balance กัน เวลาสมองสั่งงานให้แบบนี้ ลิ้นก็จะพูดไปอีกแบบนึง คือพูดลิ้นแข็งไปเลย กว่าจะพูดได้เนี่ย ใช้เวลาในการพูดนานมาก ทีนี้พอได้มาสวดพระคาถามหาจักรพรรดิก็ได้ขอให้หลวงปู่ท่านช่วยค่ะ โดยการขอที่ต้นเหตุ เพื่อที่เราจะได้เข้าไปแก้ไขที่ต้นเหตุ ปลายเหตุก็คือโรงพยาบาล ต้นเหตุก็คือสาเหตุว่าทำไมมันถึงได้มีอาการป่วยเป็นโรคนี้ แล้วก็ต้องแก้ไขยังไง ซึ่งในการที่วิธีการเนี้ยก็ยังมีการดูแลรักษาทางการแพทย์อยู่นะคะ แต่ว่าอีกทางเนี้ยมันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เข้ามาทำให้แม่เนี่ยได้สวดมนต์ได้ แล้วก็มีพลังในการสวดมนต์ แล้วตอนนี้อาการที่ว่าลิ้นแข็งแล้วก็สมองสั่งงานเนี่ยไม่ balance กันก็ดีขึ้น แล้วก็คือไม่รู้ว่าดีขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ทำให้แบบดีใจมากๆก็เลย พอหลวงปู่ท่านมอบงานนี้ให้ก็ ทำด้วยความเต็มใจเลยค่ะเพราะว่า เราได้ชีวิตใหม่ให้แม่ เหมือนเราถูกรางวัลที่หนึ่งเลย อืมแม่ก็ได้อยู่กับเรา ต่อไปอีกโดยที่ ในส่วนของหัวใจเนี่ยหลวงปู่บอกว่าไม่ได้หายนะคะโรคหัวใจไม่ได้หายต้องทานยาตลอดชีวิตแต่ทำให้แม่มีพลังขึ้นมา มีแรงบันดาลใจในการที่จะ ปฏิบัติสวดมนต์ต่อ โดยที่ไม่ได้มีอาการ เหนื่อยล้าเหมือนแต่ก่อน ทีนี้พอคุณแม่หายดีขึ้นแล้วอะค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วถึงมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนที่ผ่านมาแล้ววิธีการแก้ไขก็จะเข้าไปแก้ไขทางด้านสาเหตุหลักก็คือทางด้านของเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ทางด้านของ วิญญาณหรืออะไรต่างๆที่มาคอยแฝง ทำให้มันทับถมทับถมกันมาแล้วเวลาที่รักษาเนี่ย เมื่อเราไปแก้ไขตรงต้นเหตุได้ก็จะทำให้ปลายเหตุเนี่ยเบาขึ้นแล้วก็ เจอทางสว่างขึ้นอย่างเช่นเจอคุณหมอที่รักษาถูกโรคแล้วก็เจอยาที่ทานแล้วถูกกับโรคของตัวเองแบบนี้ค่ะ ซึ่งในส่วนของพี่นิตตี้เองค่ะหลังจากที่ได้ รับ วิชานี้มาแล้วก็ได้ส่งข่าวไปบอกพี่ๆน้องๆหลายๆท่านญาติที่ทำอะค่ะท่านก็ให้ ให้โอกาสพี่นิตตี้ได้ทำงานแล้วก็เป็นความศรัทธาแล้วก็เป็นความไว้วางใจด้วยให้เราได้ทำงานก็มีอยู่เคสหนึ่งที่รู้สึก เศร้าแล้วก็รู้สึกเสียใจมากๆที่เราไม่สามารถที่จะช่วยท่านได้เนื่องจากว่าท่านป่วยหนักแล้วก็อาการคือโคม่าแล้วอะค่ะแล้วทีนี้เนี่ยพอเราก็เต็มที่มากเลยอะค่ะทั้งคืนเลยในการที่พยายามช่วยเต็มที่ พร้อมกับหลวงปู่แต่สุดท้ายค่ะเมื่อธาตุไม่ไหวก็ต้อง จากไป ไปสู่ภพใหม่แต่ว่าหลวงปู่ท่านก็ได้ทำพิธีโดยการที่ปรับภพภูมิให้ด้วยค่ะทำให้ดวงจิตวิญญาณนั้นเนี่ยไม่ได้ทุกข์ทรมานอยู่ตรงนั้นได้ไป ปฏิบัติธรรมมีสถานที่ ที่แบบว่าไม่ต้องทุกข์ทรมานนะคะอยู่กับหลวงปู่ สร้างบุญบารมีจนกว่าจะถึงเวลาที่ จะต้องไปเกิดจริงๆแบบนี้ค่ะอันนี้เคสนี้ก็รู้สึกแย่มากๆเลยแล้วทีนี้ก็จะมี น้องอีกคนนึงค่ะที่ให้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้เพราะว่าท่านก็มองว่าไม่มีอะไรเลยไม่น่าจะมีเคราะห์อะไรแบบนี้ค่ะก็สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเข้ามาโดยที่ท่านเนี่ย โอนปัจจัยมาถวายหลวงปู่สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็บอกถึงอาการนู่นนี่นั่นขอให้หลวงปู่แก้ไขให้หน่อยแบบนี้ค่ะ ในการ ที่เข้าไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเนี่ยหลวงปู่ท่านจะดูว่าสาเหตุที่พวกเราเนี่ยเป็นอยู่มันคืออะไรแล้วก็ท่านก็จะไปปรับ พื้นฐานดวงตรงนั้นให้เหมือนไปเคลียร์ขวากหนาม ให้กับลูกหลานทุกคนเนี่ย ได้ปฏิบัติไปตามแนวทางของท่านแล้วท่านก็จะชี้แนะว่าเนี่ยให้สวดมนต์แบบนี้นะหรือว่าให้อธิษฐานแบบนี้ให้กล่าวอโหสิกรรมแบบนี้แบบนี้ค่ะแล้วทีเนี้ยในส่วนของน้องคนนี้ท่านยังไม่ได้สวดคาถามหาจักรพรรดิ แต่ว่ามีความศรัทธาอยากจะสะเดาะเคราะห์ก็เลยสะเดาะเคราะห์เข้ามา พอหลวงปู่ท่านแก้ไขให้แล้วท่านก็เลยมาเฉลยว่าที่โอนปัจจัยมาถวายหลวงปู่สามร้อยห้าสิบบาท นั่นหมายความว่าทุกๆคืนเนี่ยจะชอบตื่นเวลานี้ก็คือ ตีสามห้าสิบนาทีทุกวันเลยตื่นมานานละ แล้วก็สงสัยว่ามันคืออะไรทำไมมันถึงตื่นเฉพาะเวลานี้ ทีนี้ก็ได้ถามหลวงปู่ค่ะว่า ตัวเลขนี้มันคืออะไรหลวงปู่ก็บอกว่ามันเป็นตัวเลขที่ไม่ดีเหมือนกับว่า ได้มีติดสัจจะวาจากับอีกคนนึงไว้แล้วก็นัดกันที่เวลานี้ทุกวันแล้วเขาก็มารอเวลานั้นทุกวันเลยก็เลยทำให้น้องเนี่ยตื่นเวลานี้ทุกวันพอหลังจากที่หลวงปู่ท่านปรับแก้ไขให้แล้วอะค่ะปรากฏว่า ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยตื่นมาเจอเวลานี้อีกเลยก็จะตื่นเวลาบางที ตื่นมาก่อนตื่นมาหลังแต่ไม่เคยตรงเวลาตีสามห้าสิบค่ะ ก็มีหลายเคสมากมายเลยค่ะที่ ส่งเข้ามาให้ขอให้หลวงปู่ท่านช่วย สะเดาะเคราะห์ให้ช่วยปรับ ปรับพื้นฐานดวงให้แล้วก็แต่ละคนก็จะโชคดีตามบุญวาสนาของแต่ละท่านที่มีค่ะบางท่านก็ มีโชคมีลาภแบบนี้ค่ะ บางท่านก็จะสุขภาพก็จะดีขึ้นอย่างเช่นในเรื่องของการเจ็บป่วยแบบนี้ค่ะที่เป็นการตรวจหาโรคไม่เจอก็ทำให้ดีขึ้นแล้วก็อีกเรื่องนึง งานของหลวงปู่ก็จะเป็นการ ติดต่อสื่อสารเจรจากับ อีกทางด้านโลกโลกวิญญาณนะคะให้แล้วก็ในส่วนของตัวพี่นิตตี้เองเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์นะคะก็จะเป็นแค่คนที่ให้ทางด้านของหลวงปู่เนี่ยผ่านมาแล้วก็สื่อมาบอกแล้วก็บอกกับทางฝั่งนี้ว่า ทางฝ่ายนู้นเนี่ยเขาต้องการอะไรแล้วก็ให้ฝ่ายเนี้ย ทำตามที่เขาขอมาแต่หลวงปู่ก็จะทำหน้าที่เจรจาต่อรองให้ว่าเออเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็ขออโหสิกรรมได้ไหมขอให้นู่นนี่นั่นได้ไหมก็ทำให้พวกเขาเนี่ยอโหสิกรรมมาให้แล้วก็ทำให้ฝั่งของพวกเราเนี่ย ได้ เห็นแนวทางเห็นหนทางที่จะแก้ไขกับปัญหาที่พวกเราเจออยู่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ย หลวงปู่ท่านก็จะชี้แนะให้ปฏิบัติแบบนี้ให้ทำแบบนี้เหมือนที่พี่นิตตี้บอกครั้งแรกอะค่ะ แล้วก็ลืมบอกไปว่าในส่วนของน้องคนนั้นที่เขายังไม่ได้สวดพระคาถามหาจักรพรรดิหลวงปู่ก็จะแนะนำให้ทำบุญค่ะทำบุญอีกแบบนึงที่จะต้องเข้าไปแก้ไขที่เขาติดขัดอยู่หรือว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยหลวงปู่ก็จะแนะนำให้ทำบุญแบบนั้นไป ก็คือแล้วแต่แต่ละคนที่หลวงปู่ท่านจะมองเห็นว่าลูกหลานแต่ละคนเนี่ยจะต้องแก้แบบไหนจะต้องทำยังไงแบบนี้ค่ะท่านก็จะชี้แนะแบบนี้ซึ่ง หลายๆท่านเนี่ยถ้าได้ รับการ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีจากหลวงปู่แล้วอะค่ะท่านบอกว่ามันจะเป็นทางตรง เป็นทางตรงที่เพื่อให้พวกเราเนี่ย เดินทางหลุดพ้นจาก ความทุกข์ที่พวกเรามีอยู่อย่างปัญหาเนี้ยแทนที่เราจะใช้เวลาสิบปีมันก็จะ ลดระยะเวลาลงมาค่ะทำให้เราเดินทางพ้นจากความทุกข์นั้นอะเร็วขึ้น อย่างเคสของแม่เนี่ยคือทุกข์มาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีเลยอะค่ะแต่พอมาปฏิบัติจริงๆเนี่ยแปดเดือนกับการที่เราปฏิบัติ จริงๆเลยอะค่ะแบบ เฮ้ยเราทุกข์มานานแล้วอะ เราทำอะไรมันหนักมากกว่านี้อะกับการที่เราสวดมนต์ขอบุญบารมีของหลวงปู่เนี่ย มาคุ้มครองมาปรับธาตุให้กับแม่มาปรับธาตุให้กับทุกๆคนที่ได้ ขอให้หลวงปู่ช่วยเข้ามาเนี่ยมันเป็นงานที่มัน มันทำได้อะโดยที่เราไม่ได้ คิดสงสัยอะไรเลยแบบนี้ค่ะก็ หลายๆท่านหลายๆเคสนะคะก็จะเวลาแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเวลาของแต่ละคนนะคะ ไม่ใช่ว่าหลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วเนี่ยต้องประมาณหนึ่งวันสองวันสามวันก็เห็นผล แต่ไม่ใช่ค่ะต้องใช้เวลาแต่ตามแต่ระยะเวลาของเราที่จะหลุดจาก ความทุกข์ตรงนั้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นเคสขายที่การที่เราจะปรับพื้นที่ที่จะขายเนี่ย บางครั้งค่ะไม่ได้ปรับแค่รอบเดียวบางทีก็สองสามรอบก็มีค่ะกว่าที่เราจะ มองเห็นลึกๆข้างในได้ว่าเอ้ยมันติดอะไรอยู่มัน มันต้องทำยังไงต้องแก้ไขยังไงแบบนี้มันก็เพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่เจ้าของเดียวไงคะกว่าจะมาถึงพวกเราเนี่ยไม่รู้ว่าผ่านมากี่มือแล้วกี่เจ้าของแล้วค่ะแล้วก็ต้องเข้าไปดูลึกๆลึกๆเข้าไปอีก อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจนะเนาะมันก็ต้องรอเวลากันนะคะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก่อนที่จะได้ ทำงานตรงนี้ให้กับหลวงปู่อย่างเต็มรูปแบบเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาไม่นานหลังจากที่ปรับไปแล้วแต่พอปรับไปแล้วเราก็ไม่ได้ไป สนใจอะไรเลยปรับแล้วเราก็ผ่านไปแล้วสักพักนึงอ้าวปรากฏว่าอ้าวสำเร็จไปแล้วซะงั้นก็มีค่ะเหมือนว่าพอเราทำแล้วเนี่ยเราก็จะเบนกระแสออกเราจะไม่ไปโฟกัสกับตรงนั้นละ แล้วก็ เราก็จะทำกับที่อื่นไปเรื่อยๆแล้วก็ ผ่านไปประมาณสักเดือนหรือสองเดือนเนี่ย คนที่เราเข้าไป เข้าไปช่วยเนี่ยเข้าไปสวดมนต์หรือไปสะเดาะเคราะห์ให้เนี่ยโดยที่เอาบารมีของหลวงปู่ไปช่วยอะค่ะก็ จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของท่านเหล่านั้นค่ะ ก็เป็นความสุขใจแล้วก็ความอัศจรรย์ใจที่เราได้ทำงานตรงนี้ให้กับหลวงปู่ วันนี้ค่ะก็เลยมาแชร์ให้ฟังถึงประสบการณ์ที่ได้ทำมาจากหลายๆเคสบางเคสก็ยังไม่สำเร็จนะคะบางเคสก็ยังต้องใช้เวลาอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทุกเคสค่ะหลวงปู่บอกว่าหลังจากปรับไปแล้วเนี่ยท่านเหล่านั้นเนี่ยก็จะ ได้รับความคุ้มครองได้สำเร็จกัน ทุกท่านแต่ขึ้นอยู่กับระยะเวลาค่ะ จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของตัวเราเองด้วยหลวงปู่ปรับให้แล้วไม่ใช่ว่ามันจะต้อง ไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะคะ ตัวเราต้องไปสานต่อต้องไปสวดมนต์ต้องไปทำตามที่หลวงปู่ท่านชี้แนะเรา เพราะว่าเราห้าสิบหลวงปู่ห้าสิบเราสวดมนต์เมื่อไหร่หลวงปู่ก็ไปช่วยพวกเราได้เมื่อนั้นบางท่านค่ะก็มีความทุกข์เนี่ยเจอกับปัญหาอยู่กับความทุกข์ มามากกว่าสิบ สิบกว่าปีขึ้นพยายามแก้ไขทุกสิ่งอย่างแล้วก็ยังไม่ผ่านแต่พอมาเจอกับหลวงปู่แล้วท่านได้ชี้แนะแนวทางให้แล้วก็ แก้ไขปรับพื้นฐานให้ค่อยๆปรับมาทีละนิดค่ะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ความอดทน เพราะว่าแต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะมาเจอกับหลวงปู่เนี่ยเราหนักแค่ไหนพอมาเจอกับท่านเนี่ยเราก็จะเห็นทางออก เห็นหนทางที่มันสว่างชัดเจนขึ้นก็เลยอยากจะขอนำมาแชร์ให้กับ ท่านพี่พี่น้องเนี่ยได้มีกำลังใจค่ะหรือแม้แต่กระทั่งการที่เรา ขอให้กับทางด้านของ ลูกหนี้ที่เขา ยืมเงินเราไปแล้วเขาไม่คืนแบบนี้ค่ะ ท่านก็ให้เราเนี่ยปล่อยวาง ทำตามที่ท่านบอกไปเรื่อยๆส่วนใหญ่คือจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีไงคะก็จะทำให้แบบว่าเวลาที่ถึงเวลาแล้วเนี่ยก็จะนู่นนี่นั่นผลัดเปลี่ยนกันไปก็ต้องทำใจด้วยแล้วก็ เอาอารมณ์ของเราตรงเนี้ย ให้อยู่ในการสวดมนต์ภาวนา คือเหมือนเบนกระแสจากความทุกข์ที่พวกเราไปโฟกัสอยู่ตรงนั้นเนี่ยให้ออกมาอยู่กับบทสวดมนต์แล้วมันจะมีทางออกอย่างอย่างปาฏิหาริย์แล้วก็ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เงินคืนจากลูกหนี้ของเราแต่เราก็มีทางออกอีกทางนึงอย่างเช่นอาจจะมีเงินจากทางอื่นก็ได้เข้ามาให้เราหรือเราอาจจะได้งานทำก็ได้ระหว่างที่กำลังตกงานอยู่เนี่ยแล้วเรากำลังทวงหนี้อยู่อย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะได้งานทำก็ได้เราอาจจะมีโชคลาภเข้ามาหรือมีทางอื่นเข้ามาก็ได้แบบนี้ค่ะโดยที่อาจจะไม่ได้จากทางนั้นก็ได้ อันนี้ก็เลยมาขอแชร์ให้ฟังจากประสบการณ์ที่ได้ ปฏิบัติ ในงานตรงนี้มาค่ะช่วงระยะเวลาก็ตั้งแต่เดือนเก้าที่ผ่านมาก็มีมากมายหลายเคสเลยค่ะแล้วก็เต็มใจที่จะทำงานตรงนี้ค่ะ ก็หากว่าบางครั้ง ข้อความหรือว่าอะไรต่างๆที่เขาไปตอบช้าเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะในการปรับแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่แค่สิบห้านาทียี่สิบนาที คนละหนึ่งชั่วโมงพื้นฐานแต่ถ้าใครที่หนักๆก็ สี่ห้า ชั่วโมงก็มีค่ะกว่าที่จะ เสร็จในแต่ละเคส มันก็เลยทำให้แบบว่าเวลาเนี่ยมัน มันยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่แต่ก็พยายามปรับในเรื่องของเวลาอยู่ค่ะดังนั้นสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ